สวาสดีท่านผู้ชมตอนนี้สิภาไปอัปเดตเขียกลมร่วมใส่เศรษฐาบ,บ,บัวบัวได้ไปมานี่ก็ะไรเรือเติบแล่รก่อนโควิดระบาดหนักหมดแล้วสนันโมนีสินนสไปอัปเดตเบิ้งได้ยินว่าในช่วงนี้ที่ว่ามีการพัฒนามีการบุกเบิกเหนือทีเพื่อจะเหตุการณ์ก่อสร้างหรือก็อาคารที่ว่าก่อสร้างมาแล้วนี่ที่ว่าเกิดประสบผลสาเร็จลายและสน,น,นั้นโมนีสิภาท่านผู้ชมไปเบิงเเบ้งเด้อเขาจะไปเบิ้งนากานท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ซองกินหน่อยเด้อ เดี๋ยวสันมัตี่ตอนนี้แหลบใส่ตาโอเคเข้าไปกันตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเจ็ดมงสิบแปดนาทีตอนเช้าเห็นไหนว่าผู้คนมาหลายได้นี่คือว่าวันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าผู้คนก็ยังคงหลายและกาอัปเดตล่าสุดอยู่ตามจุดเคตนี้หรือว่ามีการก่อสร้างเกิดขึ้นหลายอย่าง หารหออาหารหลยจุดหลายงานหานค่าก็มีการเกิดขึ้นอย่างลวงหลานี่อันนี้ัมอยุจุดเขตนอกเอาล่ะทัาประ้ชมวันนี้เขามีจุดประสงค์ว่าจะให้ผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าโครงการโดยเฉพาะแมนเขตเศรษฐกิจพิเศษของเราแมนโครงการ ขายฝันเอาละจะแมนขายฝันหรือบวกขายฝันในอะไรนั่นเขามาเบป่งตัวจริงน้ำกันว่าเป็นแนวไรเพราะว่าในงานเขีเศรษฐกิจแห่งนี้เป็นเป็นเขียเศรษฐกิจที่ว่าทั้งสองทั้งสองภาครัฐบาลให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งดยเฉพาะแมนจากโซฟอร์จีน โบสปอปปปล่าในการห่วมลงทขึ้นและก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ให้ความเอาใจใส่เกี่ยวกับโครงการนี้นีเป็นความคืบหนาไม่ล่าสุดของการกอร่อสร้างเขตเศรษฐกิจรวมร่วมใส่เสษฐาเขาก็เห็นหลายจุดหลายงานได้เกิดขึ้นใหม่ๆ มาแต่ะเือความเปลี่ยนแปลงกับเปลี่ยนไปตลอดมาแถวนี้นี่โครงการก่อสร้สางดโดยเฉพระแมนอาคารของบริษัทกลุ่มรถไฟโซโปจีนนี่ก็ถือว่าตามบึงนี่ก็มีการพัฒนามีการก่อสร้สางไปหลายเติบแบบนี่ถือว่าเกือบแล้วละนี่จุดเขตห้องระบายดอกรบายนำ้ำนี่ทางบนฟุตบาทนี่ก็บ้างยางก็ถือว่ามีคนมาเห็ุกำลังมีการ ก่อส,สร้างเส้นทางยางหลังจากที่ว่าเขาจะว่างทอร,ระบายนำแล้วก็พวกทางยางนะครับมีการเกิดขึ้นตอนนี้ก็มีการเรียกงานตบแต่ง เจ้าจุดนี้มันกลุ่มบริษัทก่อสร้รสางทางรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดที่ว่าโครงการก่อสาร้างของเพื่อนนี่ก็เกือบว่าส้ำเร็จแล้วอยู่จุดนี้ที่ว่าความคุมนาน,นี่ก็ร้ายเจ้าท่าผู้ช้มเขตรวมร่วมใส่เศษฐ้าเป็นโครงการโครงการหนึ่งซึ่งว่าเป็นโครงการที่ใหญ่และก็่วมลงทุนระหว่างกลุ่มบริษัทก่อสร้รสางและลงทุนแขวงอยู่นาน ผนส่วนจำกัดแหลงนะครวิงจันทร์จึงเป็นโครงการหัวมือรับประเทศที่รัฐบาลเล่าและจีนได้ฮับผู้ห่วมกันและก็เป็นเขตเศรษฐกิจการค้าต่างประเทศแห่งหนึ่งเดียวของจีนอยู่ในโซโปโป,โปโลาเขตกลวมร่วมไส่เศษ้าหรือว่าเขตพัฒนากลวมร่วมไส่เศษฐ้าแมนว่าสถานที่ตั้งนี่ก็อยู่แถวซานเมืองของนครวิงจันทร ซึ่งกลวมเหนือที่ทั้งหมด1.149เฮกตาร์ขาดว่าจะมีการลงทุนทั้งหมดหาตือดอลลาสาหรัฐซึ่งตามการได้งานข่าวมาหอดปัจจุบันนี้แมนสามารถลงทุนไปแล้วลายกว่า1.3ุตืดอลลาสาหรัฐในนัน้นรวมทั้งการลงทุนพื้นท่านโครงลางมีประมาณ 6, 6. หอยล,ล้านดอลลาร์สาหรัฐ และก็มีหัวหน่วยวิสาหกิจที่จดทะเบียนเขามาลงทุนเหลือประมาณ86หัวหน่วยจากเจ็ดประเทศในภาคพื้นสามารถสร้างเวียงเห็ดงานทำในรายกว่า1,800อคนการพัฒนาได้ซุ้มใส่คะแนนการอุตสาหกรรมพัฒนาเป็นตัวเมืองแบบกลุ่มเกี่ยวโดวยได้แบ่งออกเป็น3ามไดนคือทางนี้มีระยะที่1นึ่ง่นมนเพิ่นจะซุ้มใส่การพัฒนา ในคะแนงการอุตสาหกรรมระยะท,ที่สองนี่เมนระยะท,ที่สองนีกับระยะที่สามเมนจะพัฒนาในคะแนงการการขนส่งเขตการค้าเขตที่อยู่อาศัยเขตท่องเที่ยวและจะพยายาสร้างเป็นตัวเมืองใหม่ค้องนครดูวิงจันในให้เป็นสมบูรณ์แบบจากตัวบุ้งส้มตอนนี้เขาสีไปอีกเส้นทางหนึ่งึ่งว่าเขาบ่เคยไปจักเถื่อ อย่าคู่ว่าเส้นทางดังกล่าวนี่มันจะไปสอดจุดจุดยู่จุดใดน,นะเพราะว่าเป็นถนนที่พ่นตัดพาใจกลางของเขตกลุ่มรวมเศรษฐาแน่นอนกันจะนวนอยู่ในโครงการน,นี่แหละเส้นทางแต่ว่าเขาอยากไปเบิงเบืงว่าหอดไซกันแท้และมิยังคืบหนาแนแถวนั้นเจ้าสำหรับโครงการพัฒนากล่มรวมเศรษฐาเมื่ออดปัจจุบันนี่ก็ถือว่าได้สำเร็จการพัฒนา พื้นฐานโครงลางควมเอาเนื้อทีประมาณสี่หอยเฮกตาร์รวมทั้งผลสําเร็จการก่อสร้สางประเภทบรรดาเส้นทางเชื่อมจอดคือเราเห็นจะมีเส้นทางเชื่อมจอดกันเป็นแต่ละจุดแต่ยานเป็นเส้นทางที่หลายยางหลายเส้นหลายสายด้วยกันแต่ก็จะมีเขตสีเขียวระบบน้ำประปาสถานีไฟฟ้ฟาหนึ่งหอยสิบหกิโลวัตต์โมงพร้มพอมการก่อสร้สางหรงงานมาตรฐานที่มีเนื้อทีหลายถึง80 0 0 0ตพันตเมตร สำเร็จการก่อสร้างตึกหอพนักง,งานเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านการบริการให้บรรดาวิสาหกิจต่างๆในโครงขีดการและการได้นำเนินเบียกงานด้วยความสะดวกสบายส่วนการพัฒนาในยะที่สองและที่สามนี่แมนจะเป็นการก่อสร้างพื้นฐานโครงล่างและการก่อสร้างขีรลีเริ่มตัวเมืองใหม่ บนจิตใจประเทศล่าและจีนเป็นสองประเทศที่มีสายแดนและสายนำติดจอดกันเป็นสองประเทศที่จัดตั้งปฏิบัติตามดัดสังคมนิยมและมีสายสัมพันธ์อันดึกซึงดังนั้นโครงการพัฒนาเมืองใหมน่นี้จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเหตุให้มีความหัดแนนสายพัวพันสายสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แนนแฟนกว่าเกา่าและเป็นโครงการหนึ่งในการส่งเสริมการหัวมือ ทางด้านความอาจสามารถการผลิตของจีนอยู่ในโซโปโปล่าเป็นวิธีแห่งการดึงดูดนักธุรกิจของจีนเข้ามาลงทุนอยู่โซโปโปล่าให้เทียบเท่ากับสากลสำหรับไฟน์ล้าเมนโครงการหนึ่งทีสางความอาจสามารถแห่แงองค์ประกอบคะแนนการอุตสาหกรรมของเลาาให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเกา่าและยังสามารถส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของเลาาให้ดีขึ้นเทอาเดิเก้า อันนี้คือเป็นปัจจัยยุดประสงค์หลักของโครงการกลุ่มร่วมใส่เสถาก็ถือว่ามีการห้องรับมีการวางแผนขอนข้าง,งสัดเจนในปัจจุบันกนารพัฒนาแห่งนี้เป็นเขตหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักลงทขึ้นต่างประเทศเขามาลงทขึ้นอยู่ลาวซึ่งว่านับมือนับร้ายขืนคือโดยเฉพาะเป็นบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นคือบริษัทโฮย่าของญี่ปุ่นนี่แหละ แลวก็มีบริษัทปิโตรเคมีเหล้าจำกัดบริษัทยาสูบเหล้าจีนบริษัทคมวังไม้บริษัทกลเดนเหล้าและก็มีบริษัทอื่นๆที่มีซื้อเสียงในภาคพืน้นสซงเขตพัฒนาแห่งนี้เป็นได้สร้างเงินไขอันดีให้แก่การพัฒนาแขนงอุตสาหกรรมของสโสมโพล่าให้มีคว้มอุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเกา่าและก็สามารถสร้งางเพียเงงนทำให้แห้งงานเหล้านับมือร้ายึ้นซึ่งขาดว่าฮอดท้ายปีนี้ จะสามารถสางเวิเหตุงานทำให้แกสังคมได้ตื่มอีกหลายกลัวหาพันคนนอกจากนั้นเพื่อนยังมีเป่าไม้ซึ่งวาเป็นเป่าไม้หนึ่งอีกของเขตพัฒนาแห่งนี้แมนวายังได้นิ่นการทายทอดบิเฮียนให้พนักงานไฟเล่าให้มีความสามารถทางด้านการบริการและสางเงินไขให้ปัสสะนอ,อมคางได้มีโอกาสสางธุรกิจส่วนตัว และการประกอบอาชีพเพื่อหาได้ๆมาสู่ครอบครัวในสังคมเจ้าสำหรับบริษัทห้วมึนเล่าจีนจำกัดเป็นแมนผู้ลงทุนหลักในการพัฒนาเขตกกล่วมรวมเศรษฐาและมีส่วนหวมในการสวยเหลือสังคมเหลื่อยมากคือในปี2010ที่ผ่านมาเนี่แมนบริษัทได้หวมกับแผนการค้าแขวงยุนนาน ได้ให้การสวยเรือก่อสร้างโรงเรียนปฐมนาไฮมีมูลค่าการก่อสร้างทั้งหมด1น0หอยสาพันลราสหรัฐโรองเรียนดังกล่าวมีเนื้อที 3, 92, ่3หอยเาสิบตันวมดวมี6ห้องเรียนห้องพักคู่ห้องนํำและโต๊ะตังครบสุดพร้อมด้วยสนองอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นให้แก่นงนงกเรียนอีกด้วยเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการศึกษาหำเหียนของเด็กหน่อยให้ดีขึ้น คือว่าเพิ่นก็ได้มีการช่วยเหลือประกอบส่วนเขาในการศึกษาและนอกจากนั้นทานทัองรุ่นซีโซดิตนายกรัฐมนตรีโปโรา่าละฐานนางปาณิยาทตู้ประธานสภาแห่งศาสตร์ในสุดกรเพิ่นก็ได้ให้เกียรติเขามาเยี่ยมยามขีพัฒนาแห่งนี้เพื่อนก็ได้แนะนำให้พัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจตัวแบบในบโปโปล่าพร้อมเดียวกันนั้นรัฐบาลในประชทศนได้มีความหวังว่าเขี พัฒนากลุมรวมสาเสืบตาแห่งนี้จะสามารถปฏิบัติแนวคิดการพัฒนาสีเขียวแบบยิ่งยงสุขยูการพัฒนาเศรษฐกิจถ้องทินสร้างเวียวเหตุงานทำและโอกาสทางด้านการดําเนินธุรกิจให้ร้ายคืนหอมส่งเสริมการพัฒนาสายสัมพันธ์สองศาสตร์ล่าจีนให้แน่นแฟนยิ่งขึ้น จาท่านผู้ชมันนีแม่นเป็นเส้นทางที่เพิ่นมีการตัดไม้ตัดไปสอดใส่จุดใดนน้นเหาอมาเบิ่งนํากันก็ค่อยๆเอาไปแต่ละจุดอนยาในท่านผู้ชมันมี่เบิ่งเพราะว่าโครงการนี้คือว่า่านมาแลละเป็นโครงการที่ใหญ่หลายแต่เพื่อนก็ให้คามั่นสัญญาว่าจะสร้างโครงการนี้ให้เป็นโครงการตัวแบบยูทีประเทศลาวหรือว่ายูทีนครหลวยงยี่งจันเพราะว่าเป็นโครงการทั้งสองผักสองรัฐ ล้าจีนจีนเล้าให้ความอาใจใส่และก็เป็นโครงการที่ใหญ่ของโซโปโจีนที่ลงทุนอยู่ตามประเทศโดยเฉพาะเป็นยุราวนี่เจ้าึ่งว่าถ้าว่าสีไฮซางไฮ้แล้วแบบสมบูรณ์แบบ100หอยเปอร์เซนต์แท้ๆนี่แมนโครงการน่าจะใช้เวลาการก่อสร้างสูงถึงซ้าหลายกว,าว่าซ้าปีหาสามสิบปีเพราะว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่อันนี้แมนตามขาดแค่นี้ อิงตามเนื้อที่ดินนะกอิงตามแบบแผนการก่อสร้า,างแต่ว่าอยากให้สมบูรณ์แท้ก็ต้องเมนใส่เวลาเนี่ เจ้าอันนี้เมนยุจุดเบื้องหนึ่งผู้ดีมาออกกับเส้นทางที่จะมาจอดใส่กันกันกบเขตอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเมนนี่แหลบบอลห้องงานกันน้ำมันเนี่ยเือเป็นห้องงานกันน้ำมันแห่งตังอิดของโซบโปโลาวกำลังเหตุการณ์ผลิตยอยู่ ป้าคลองนี่่ขนาดดนี่นะเ็ดเป็นพอทางทางจังซีมนจังไลยมาตรฐานนะน่มไลผ่านสะดวกสบายงิายๆจังซีรักตอนนี้ก็จะไปเขตอุตสาหกรรมไปแต่ละจุดรายงานของเขดกลมรวมส่สิทธานี่แหละอยายกาห้ห้วว่าโครงการแห่งนี้โมเมนต์โครงการคลายฟันเดอร์แต่ว่าเพื่นกำลังสางกันอยู่ อัปส้มตอนนี้เท่ามาอัปเดตใหม่เดอ้อล่าสุดแท้ๆล่ะเขียนกลมร่วมใซตเศรษฐานี่เริ่มมีการอัน,นาศิม,มาก่อสร้สางจุดนี้อีกเล้วเรนนี่นะยังนี่กลุ่มบริษัทก่อสร้สางลงทุนและหุ้นส่วนแขวงยุนนานนี่ส่วนใหญ่เป็นแขวงยุนนานเป็นอันนาหน้าทื่นขนาดใหญ่ที่มาลงทุนอยู่ทีโซโปโปเลาคือว่า โวต่างเก่าหลีร้ายจุดร้ายยานก็แมน่ามีการปอกเสาเข็มเกิดขึ้นจริงสำคัญที่เพิ่นในความเอาเจใส่แมนการปลูกต้นไม้ที่ซองขางทางนอกจากนั้นก็ยังมีการปลูกดอกไม้ยีดอนกลางถือว่าเป็นเป็นอย่งที่ดีต่อสิ่งแวดลอ้อม เขาเขาสีไปทใต้พระสุ่มเนี่ยเบื้องตระจุดตตระยานไปก่อนนี่เห็นบ่าเป็นต้นดอกใหม่ต้นใหม่สีเขียวสขีเขียวงามอุมท้มโอ้สอ่อนเดิมันงาม ก็จะสู้ในเบิ้งห้องงานกันน้ำมันซึ่งมาเป็นห้องงานกันน้ำมันแห่งทับยิทของสซปราลาวในปัจจุบันนี้ก็แมนมีการเริมทำการผลิตแล้วจุดที่เขาอยู่นี่มันเป็นโซนหนึ่งของขีดอุตสาหกรรมมีหลายโซนทาซ่ทานผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่เขตรวมรวมไซเซียธาที่ท่านผู้ชมห็นอยู่เบื้องหลัางนี่แมนเป็นหก โครงการน้ำมันของสซปปลาเป็นโครงการน้ำมันทางแรกของสปปลาจุดแห่งซัมอิทซึ่งมีการหุ่นส่วนกันกับบริษัทแขวงยุนนานของสซปปจีนคือว่าเป็นโครงการการน้ามันขนาดใ,ใหญ่อีกจุดหนึ่งกา,ากาเข้ออมามาเห็นแต่ว,ว่ามีการตบแต่งสวนดอกไม้ต่ก่อนอันนี้มากกรับโบเห็นมีเจ้านี่คือว่ามีการตบแต่งสวนขอนทางวางงามอันนี้แหละเป็นมันจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถึงว่าจะมีการพัฒนากรแล้วแต่อยู่หอแต่ว่า า,าว่านะมีการปลูกต้นไม้ขึ้นจังสีล่ะมีการปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ใส่ก็เห็ดให้พื้นที่ในเขตมีความสวยงามแต่กับเป็นมิดต,ต่อซิงแวดล้รอมันละ่ะทนผูุชม มาเจะในทางเก่า,ลาหลยดีนีุดเคนี้มันเป็นเป็นเขตอุตสาหากรรมของเขตกวรวมๆเศรษฐาเป็นเขตอุตสาหากรรมพ่นจัดใจเยกเป็นแต่ละโซนะนะครับผู้ชมจะมีโซนก่อสร้สางประเภท,ทพักที่พักอยู่อาศัยจะมีโซนก่อสร้สางเขตอุตสาหากรรมจะมีโซนกอ่อส,สร้างเขตงานเศรษฐกิจ กาไม้กับแมนนะเขียดอนาเขาห้อมาเขียดกลุ่มบริษัทประสนานสายมาลงทุนห้องจักห้องงานยังนี่แหละพระมันเจาาทับุ่งส้มห้ามาอีกส่วนหนึ่งของเขียดกลุ่มรวม,รวมเศรษฐา นี่คือในตอนดินตอนนี้เพ่นกอกำลังสีมีการก่อสร้สางเกิดขึ้นอีก,อกจุดหนึ่งแต่ว่าใข่ไก่กันกรับบนของไาลของการของทางรถไฟเหล่าจีนส่วนชุดชุดงานนี้แมนว่าโครงการก่อสร้สางองเพิ่นก็ถทือว่าไก่จะสําเร็จเสร็จสิ้นแล้วแต่กระาดววาจะถือ เป็นบอลที่ให้ความหูกับน้องๆน,นักเรียนนักศึกษาที่มาจะกาคนขั้วเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ของทางรถไฟเทคนิคของทางรถไฟดาวจีนนําเสียวซ่านจีนเยี่ยนหูเอามาเผื่อพัฒนาในอนาคตขอเป็นกำลังใจให้น้องๆและกบิศาการพนักงานผู้แทบพิสอบนาเวียกแต่ตรจุดต่ระญานทุกทกทาน ให้จงประสบความสำเร็จในหนาทีการงานสิ่งสำคัญให้เหตุเพื่อสนร่รวมลายกว่าส่วนตัวพิจุดเขียนี้ก็จะมีการก่อสร้างแต่เฮาบริเนใจโมคอนเฟิร์มก็ไดจะบอกว่า,วา,วาเพิ่นจะก่อสร้างยังกันแต่สน,นันหอดมือนั่นเฮาก็จะมานำเสนออีกเทื่อนึง จากท่านผู้ชมมหอหน้าที่นี่กับสุมาพักควรในการนําเสนอคลิปที่ใเว่เวลาขอนข้าง,งว่าเกือบเศร้าไปหน้าที่ให้ท่านผู้ชมหนี่เบิงถือว่าเป็นโครงการคล้ายฟันคือบางคนเราเถบออันนี้กให้มาเบิ้งน้ากันเบิงตัวจริงล่งพื้นที่ลรงสถานทีก่อสร้างโดยตรงเลยเพื่อว่าจะบูเป็นการฆ่าใจกันว่าโครงการทีทังง่องกินหน่อย นำเสนอเป็นโครงการคลายฝันแถบอเมืองตามตัวจริงเลยขอบใจสำหรับการติดตามครับสม้มสบายดี